เบิ่งเด้อพี่น้องนกน้อยมันตาฮักตาฮักตัวน้อยน้อย มาเล่นอยู่ยอดอะโวคาโดป้าเดือน บินไปบินมาตัวตัวน้อยน้อย บินไปแล้ว บินไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย อิหยัง <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ โอ้ย อิหยังเนาะเฮ็ด บอนสีป้าเดือนหักเนาะบัดนี้เนาะ มาเฮ็ดง่าบอนสีหัก โอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ แต่เสียดายแท้หั้น โอ้ย เฮ็ดบอนสีป้าเดือนหักเบิดเลยสองใบ เบิ่งแหน่ อือ เฮ็ดบอนสีหักเบิดเลย บอนสีป้าเดือนหัก อิหยังน้อเฮ็ดนี่เนาะ โอ้ย แต่เสียดายให้เนาะ อือ เฮ็ดบอนสีหักเบิดเลย ก้านบอนสีป้าเดือนหักเลยพี่น้องเอ้ย มึงนะ แต่เสียดายให้ มึงนะ ลมพัดนั่นแหล้ว ลมพัดหัก เดี๋ยวป้าเดือนสิเอาไม้สักไว้ใหม่ก่อน ลมมันแรงเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หักเลยพี่น้องเอ้ย มึงนะ บอนสีหักเลย บอนสีหักขนาดก้านแข็งแรงกะด้อป้าเดือนสิได้หัก อั่น หาเชือกมามัดใหม่ก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สิได้เฮ็ดใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อันนี้กำลังงาม อะโวคาโดป้าเดือนกำลังแตกใบขึ้น ตอนนั้นแม่นอิหยังบ่มากัดยอดเขา กำลังงามเนาะค่ะเนาะ นี่หนอนมากัดใบสอยเบิดพี่น้องนะ หนอนกัดใบป้าเดือนสอยเบิด อันนี้เงินไหลนองทองไหลมากำลังสินั่นไปเรียนสิเปลี่ยนกระถางใหม่พี่ยอดเขามาพี่ยอดเขา ปุ่นยอดเขา ออกยอดหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไหลมาพี่ ไหลไปเรื่อยๆไปเรียนสิปลูกใหม่ก่อนเปลี่ยนกระถาง หากระถางใหม่มาเสียบก่อนเนาะค่ะเนาะ หากระถางใหม่มาเสียบ ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางไหนก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เพื่อนใหม่มาก็จ้าๆได้พาริมงามเนาะค่ะเนาะ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากินคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ